เคยคิดไหมว่าอาหารโปรดที่กินอยู่ทุกวันนี้ อาจกำลังพาปรสิตตัวร้ายเข้าสู่ร่างกาย และเป็นต้นเหตุมะเร็งสามชนิดโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาเปิดโปงความจริงที่น่าตกใจ เพื่อให้คุณรู้เท่าทัน และปกป้องตัวเองจากภัยร้ายที่ซ่อนอยู่ในจานโปรดของคุณ
ไม้ไกลฝั่ง ช่องเสียงพูด ฟังสบาย ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเอง ในช่วงวัยที่ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิต สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ท่านที่ชื่นชอบอาหารพื้นบ้านรสแซ่บโดยเฉพาะเมนูจากปลาหรือเนื้อที่ปรุงกันแบบดิบๆสดๆ อย่างเช่น ก้อยปลาดิบ ลาบเลือด หรือแหนมสด ท่านเคยฉุกคิดไหมครับว่า ภายใต้รสชาติที่จัดจ้านและคุ้นเคยนั้น อาจมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญทั่วเล็กๆ ซ่อนอยู่ แขกที่ไม่ได้มาดี แต่มาเพื่ออาศัยอยู่ในร่างกายของเรา และที่น่ากลัวที่สุดคือ แขกบางชนิด สามารถเป็นตัวการที่นำไปสู่โรคร้ายอย่างมะเร็งได้ โดยที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งเข้าสู่ช่องหมายไกลฝั่งครับ ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเองในช่วงวัยที่เราได้ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิต ครับผมดิเรกครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่จริงจังและสำคัญต่อสุขภาพของพี่น้องชาวไทยเราอย่างยิ่งยวดเลย โดยเฉพาะท่านที่อาศัยอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ หรือท่านที่ชื่นชอบการรับประทานอาหารพื้นบ้านครับ หัวข้อของเราในวันนี้คือ สาม มะเร็งที่เกิดจากปรสิตในอาหารครับ เราจะมาทำความรู้จักกับภัยเงียบที่มากับความอร่อยเหล่านี้กันให้ลึกซึ้ง เพื่อที่เราจะได้รู้วิธีป้องกันตัวเอง และคนที่เรารักได้อย่างถูกต้อง เพราะความรู้คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเราครับ ก่อนอื่นผมอยากให้เราเข้าใจภาพรวมตรงกันก่อนนะครับว่า ปรสิตคือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตอื่น และแย่งชิงสารอาหารเพื่อการดำรงชีวิตของมัน การติดเชื้อปรสิตในมนุษย์ ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการรับประทานอาหาร หรือดื่มน้ำที่ปนเปื้อนไข่ หรือตัวอ่อนของปรสิตเหล่านี้เข้ามาครับ และเมื่อปรสิตเข้าไปอาศัยอยู่ในร่างกายของเราเป็นเวลานานๆ มันจะสร้างปัญหาที่มากกว่าแค่การแย่งอาหารครับ ปรสิตบางชนิดจะก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรังขึ้นที่อวัยวะที่มันอาศัยอยู่ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรามีแผลที่เดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่เคยหายสนิท ร่างกายก็จะพยายามซ่อมแซมตัวเองอยู่ตลอดเวลา กระบวนการซ่อมแซมที่เกิดขึ้นซ้ำๆแล้วซ้ำเล่าเป็นเวลาหลายปีนี้เองครับ ที่อาจทำให้เซลล์ในบริเวณนั้น เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม และพัฒนาไปเป็นเซลล์มะเร็งในที่สุดครับ นี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องราวในวันนี้ คือการอักเสบเรื้อรังที่เกิดจากปรสิต และวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่ปรสิต สาม ชนิด ที่องค์การอนามัยโลก และสถาบันวิจัยมะเร็งนานาชาติ ได้จัดให้เป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์ครับ มะเร็งชนิดที่หนึ่งและเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มะเร็งท่อน้ำดีที่มีสาเหตุจากพยาธิใบไม้ในตับครับ ผมขอเริ่มต้นด้วยเรื่องที่ใกล้ตัวพี่น้องชาวไทยเรามากที่สุด โดยเฉพาะในภาคอีสาน ซึ่งน่าเศร้าใจมากที่มีอัตราการเกิดมะเร็งท่อน้ำดีสูงที่สุดในโลก และสาเหตุสำคัญก็มาจากเจ้าพยาธิตัวเล็กๆ ที่มีชื่อว่าพยาธิใบไม้ในตับครับ หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Opisthorchis viverrini วงจรชีวิตของภัยเงียบนี้เป็นอย่างไร วงจรชีวิตของมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แต่ผมจะเล่าให้ฟังง่ายๆนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นจากผู้ที่มีพยาธิชนิดนี้อยู่ในร่างกายอยู่แล้ว เมื่อเขาถ่ายอุจจาระลงในแหล่งน้ำ ไข่ของพยาธิที่ปนออกมากับอุจจาระก็จะลงไปในน้ำด้วย จากนั้นหอยน้ำจืดบางชนิด เช่น หอยโข่ง หอยขม ที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนั้นก็จะมากินไข่พยาธิเข้าไป ตัวอ่อนพยาธิก็จะไปเจริญเติบโตอยู่ในตัวหอย เมื่อเติบโตได้ระยะหนึ่ง มันก็จะออกจากตัวหอยแล้วว่ายน้ำไปไชเข้าสู่เกล็ด และเนื้อของปลาน้ำจืดชนิดมีเกล็ดครับ โดยเฉพาะปลาในวงปลาตะเพียน เช่น ปลาตะเพียนทอง ปลาสร้อย ปลาซิว ปลาขาวนาเป็นต้น ตัวอ่อนพยาธิก็จะไปแฝงตัวอยู่เป็นถุงซิสเล็กๆ ที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นครับ และเมื่อคนเราจับปลาเหล่านี้มาประกอบอาหารรับประทานแบบดิบๆ หรือปรุงแบบสุกๆ ดิบๆ เช่น ก้อยปลาดิบ ลาบเลือด หรือแหนมสด ตัวอ่อนพยาธิที่อยู่ในเนื้อปลาก็จะเดินทางเข้าสู่ร่างกายของเราครับ เมื่อเข้าไปแล้วมันจะเดินทางผ่านระบบทางเดินอาหารของเรา ขึ้นไปเจริญเติบโตเป็นพยาธิตัวเต็มวัยในท่อน้ำดีของเราครับ มันจะใช้ปากของมันเกาะผนังท่อน้ำดีเพื่อดูดกินสารอาหาร และสามารถอาศัยอยู่ในร่างกายของเราได้นานถึง สิบถึงยี่สิบ ปีเลยทีเดียวครับ
แล้วมันทำให้เกิดมะเร็งได้อย่างไร อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นครับ เมื่อพยาธิใบไม้ในตับไปอาศัยและเกาะอยู่ที่ผนังท่อน้ำดี มันจะสร้างความระคายเคืองอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากการเคลื่อนไหว การดูดกินอาหาร และจากของเสียที่มันปล่อยออกมา ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังที่ผนังท่อน้ำดีครับ ร่างกายของเราก็จะพยายามซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหาย สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทน กระบวนการทำลายและซ่อมสร้างที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเวลาหลายสิบปีนี้เองครับ ที่ทำให้เซลล์ผนังท่อน้ำดี เกิดความผิดปกติในการแบ่งตัว เกิดการกลายพันธุ์ และพัฒนาไปเป็นมะเร็งท่อน้ำดี หรือโคแลงจิโอคาร์ซิโนมาในที่สุดครับ
ที่น่ากลัวคือ ในระยะแรก ๆ การติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับ มักไม่มีอาการใด ๆ แสดงออกมาเลยครับ หรืออาจมีอาการเพียงเล็กน้อย เช่น ท้องอืด แน่นท้อง ซึ่งเรามักจะคิดว่าเป็นโรคกระเพาะธรรมดา กว่าจะแสดงอาการรุนแรง เช่น ตัวเหลือง ตาเหลือง ท้องบวมโต น้ำหนักลด ก็มักจะเป็นระยะที่มะเร็งลุกลามไปมากแล้วครับ ทำให้การรักษายากขึ้นอย่างมหาศาลครับ วิธีป้องกันที่ดีที่สุดและง่ายที่สุด หัวใจสำคัญของการป้องกันคือการตัดวงจรของพยาธิครับ ซึ่งเราทำได้โดย ปรุงอาหารจากปลาน้ำจืดให้สุกทั่วถึงด้วยความร้อน นี่คือกรอบป้องกันที่สำคัญที่สุดครับ ความร้อนสามารถฆ่าตัวอ่อนพยาธิได้อย่างสิ้นเชิง คำว่าสุกในที่นี้หมายถึงเนื้อปลาต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นและแข็ง ไม่ใช่แค่การลวกพอสะดุ้ง หรือว่าการนำไปพล่าหรือยำที่เนื้อปลายังใสๆอยู่ครับ ความเชื่อที่ผิดๆต้องแก้ไข มีหลายท่านเชื่อว่าการบีบมะนาวลงในก้อยปลาดิบจะช่วยให้เนื้อปลาสุกและฆ่าพยาธิได้ ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดอย่างยิ่งครับ ความเป็นกรดของมะนาวไม่สามารถฆ่าตัวอ่อนพยาธิที่ฝังอยู่ในเนื้อปลาได้ เช่นเดียวกับการนำไปแช่แข็งในตู้เย็นตามด้าน ก็อาจมีอุณหภูมิไม่ต่ำพอ และใช้เวลาไม่นานพอที่จะฆ่าพยาธิได้เช่นกันครับ วิธีที่แน่นอนที่สุดคือ ความร้อนเท่านั้นครับ เลิกรับประทานเมนูเสี่ยง ขอให้หลีกเลี่ยงเมนูที่ใช้ปลาน้ำจืดดิบทุกชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นก้อยปลา ลาบปลา ปลาร้าดิบ ปลาซุ่มดิบ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราในระยะยาวครับ ขับถ่ายในส้วมที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่พยาธิจากผู้ที่ติดเชื้ออยู่แล้ว แพร่กระจายลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ เป็นการช่วยการตัดวงจรของพยาธิและป้องกันคนอื่น ๆ ในชุมชนของเราด้วยครับ มะเร็งชนิดที่สอง ความเสี่ยงมะเร็งที่เชื่อมโยงกับพยาธิตัวตืดหมู มาต่อกันที่ปรสิตอีกชนิดที่พบได้บ่อย จากการรับประทานอาหารสุกๆดิบๆ นั่นก็คือ พยาธิตัวตืดหมูครับ ซึ่งก่อให้เกิดโรคที่เราอาจเคยได้ยินชื่อกันว่า โรคพยาธิเม็ดสาคูครับ วงจรของพยาธินี้ก็เริ่มต้นจากการขับถ่ายไม่ถูกสุขลักษณะเช่นกันครับ เมื่อผู้ที่มีพยาธิตัวตืดอยู่ในลำไส้ขับถ่ายอุจจาระออกมา ปล้องสุกของพยาธิที่เต็มไปด้วยไข่ ก็จะปนเปื้อนออกมาสู่สิ่งแวดล้อม เมื่อหมูมากินอาหารที่ปนเปื้อนไข่พยาธิเข้าไป ไข่พยาธิจะฟักเป็นตัวอ่อน แล้วไปฝังตัวตามกล้ามเนื้อของหมู เกิดเป็นถุงซิสลักษณะคล้ายเม็ดสาคูที่เรามองเห็นได้ครับ และเมื่อคนเรารับประทานเนื้อหมูที่มีเม็ดสาคูเหล่านี้ แบบดิบๆ หรือปรุงไม่สุกดี ตัวอ่อนก็จะเข้าไปเจริญเป็นพยาธิตัวตืดตัวเต็มวัยในลำไส้เล็กของเรา คอยแย่งอาหาร และทำให้เรามีอาการปวดท้อง ท้องอืด หรือน้ำหนักลดได้ครับ แล้วมันเกี่ยวข้องกับมะเร็งอย่างไร ความเชื่อมโยงของพยาธิตัวตืดหมูกับมะเร็งนั้น อาจจะไม่ตรงไปตรงมาเหมือนพยาธิใบไม้ในตับนะครับ แต่ภัยที่ร้ายแรงกว่าของพยาธิตัวตืดหมู คือโรคที่เรียกว่า cysticercosis ครับ โรคนี้ไม่ได้เกิดจากการกินเนื้อหมูที่มีเม็ดสาคูนะครับ แต่เกิดจากการที่เราเผลอกินไข่พยาธิเข้าไปโดยตรงครับ อาจจะมาจากมือที่เปื้อนอุจจาระของผู้ที่มีพยาธิอยู่แล้ว แล้วมาหยิบจับอาหาร หรือจากการรับประทานผักสดที่ล้างไม่สะอาด และมีไข่พยาธิปนเปื้อนอยู่ครับ เมื่อไข่พยาธิเข้าไปในร่างกายเรา มันจะฟักเป็นตัวอ่อน แล้วไชไปฝังตัวตามอวัยวะต่างๆ ได้ทั่วร่างกายเลยครับ เหมือนที่มันทำในตัวหมูเลย ที่น่ากลัวที่สุดคือ การไปฝังตัวที่สมองทำให้เกิดอาการชัก ปวดศีรษะรุนแรง หรือปัญหาทางระบบประสาทอื่น ๆ ที่เรียกว่า neurocysticercosis ครับ
ส่วนความเชื่อมโยงกับมะเร็งนั้นมาจากหลักการเดิมครับ คือเมื่อมีถุงซีสของพยาธิไปฝังตัวอยู่ที่เนื้อเยื่อใดเป็นเวลานานๆ มันจะก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรังรอบๆถุงซีสนั้น ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่า การอักเสบเรื้อรัง คือปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญอย่างหนึ่งของการเกิดโรคมะเร็งครับ แม้ว่าหลักฐานที่เชื่อมโยงโดยตรงอาจจะยังไม่ชัดเจน เท่ากรณีของพยาธิใบไม้ในตับ แต่ก็ถือเป็นภาวะที่สร้างสภาวะแวดล้อมที่เสี่ยง ต่อการเกิดความผิดปกติของเซลล์ได้ในระยะยาวครับ วิธีป้องกันพยาธิตัวตืดหมู ปรุงเนื้อหมูให้สุกทั่วถึง เช่นเดียวกับปลาน้ำจืดครับ ต้องปรุงเนื้อหมูให้สุกจนไม่เห็นเนื้อสีชมพูอยู่เลย โดยเฉพาะเมนูอย่างหมูกระทะหรือจิ้มจุ่ม ต้องแน่ใจว่าเนื้อสุกดีก่อนรับประทานครับ เลือกซื้อเนื้อหมูจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เลือกเนื้อหมูที่ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานจากโรงฆ่าสัตว์ที่ถูกสุขลักษณะ ไม่มีเม็ดสาคูปนเปื้อนครับ ล้างมือให้สะอาดเสมอ โดยเฉพาะก่อนรับประทานอาหารและหลังเข้าห้องน้ำ เพื่อป้องกันการรับไข่พยาธิเข้าสู่ร่างกาย โดยไม่ตั้งใจ และแยกเขียงและอุปกรณ์สำหรับของดิบและของสุกด้วย เพื่อป้องกันการปนเปื้อนข้ามจากเนื้อหมูดิบไปยังอาหารที่ปรุงสุกแล้วครับ มะเร็งชนิดที่สามคือมะเร็งกระเพาะปัสสาวะที่เชื่อมโยงกับพยาธิใบไม้ในเลือด ปรสิตชนิดสุดท้ายที่ผมจะกล่าวถึงในวันนี้ มีความแตกต่างจากสองชนิดแรกครับ นั่นคือพยาธิใบไม้ในเลือด หรือสกิสโตโซมา ซึ่งก่อให้เกิดโรคที่เรียกว่า โรคชิสโตโซมิเอซิสครับ การติดเชื้อที่แตกต่าง พยาธิชนิดนี้ไม่ได้เข้าสู่ร่างกายของเราโดยตรงจากการรับประทานอาหารครับ แต่มันเข้าทางผิวหนังครับ วงจรชีวิตของมันคล้ายกับพยาธิใบไม้ในตับ คือต้องอาศัยหอยน้ำจืดเป็นพาหะครับ ตัวอ่อนของพยาธิที่ออกจากหอย จะล่องลอยอยู่ในแหล่งน้ำนิ่งเช่นคลอง บึง หรือหนองน้ำ เมื่อคนเราลงไปแช่หรือสัมผัสกับน้ำที่มีตัวอ่อนพยาธิเหล่านี้ มันจะใช้ทะลุผ่านผิวหนังของเราเข้าไปสู่กระแสเลือดครับ แล้วมันไปเกี่ยวข้องกับอาหารและมะเร็งได้อย่างไร ความเกี่ยวข้องกับอาหารนั้นมาจากการใช้น้ำที่ไม่สะอาดครับ แหล่งน้ำที่ปนเปื้อนตัวอ่อนพยาธิอาจถูกนำมาใช้ในการล้างผัก ผลไม้ หรือภาชนะเครื่องครัวต่างๆ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงในการสัมผัสกับตัวอ่อนพยาธิได้ครับ เมื่อพยาธิเข้าไปในร่างกายแล้ว มันจะเดินทางไปเจริญเติบโต เป็นตัวเต็มวัยในหลอดเลือด โดยพยาธิชนิดสคิสโตโซมาฮิมาโตเบียม จะชอบไปอาศัยอยู่ที่หลอดเลือดดำบริเวณกระเพาะปัสสาวะครับ ที่นั่นมันจะวางไข่จำนวนมหาศาล ไข่บางส่วนจะถูกขับออกมากับปัสสาวะเพื่อแพร่วงจรต่อไป แต่ไข่จำนวนมากจะไปเกาะและฝังตัวอยู่ในผนังกระเพาะปัสสาวะครับ ร่างกายของเราจะมองว่าไข่พยาธิเหล่านี้เป็นสิ่งแปลกปลอม และพยายามกำจัดทำให้เกิดการอักเสบ และการเกิดผังผืดอย่างรุนแรงและเรื้อรังที่ผนังกระเพาะปัสสาวะครับ และเช่นเคยครับ การอักเสบที่เกิดขึ้นยาวนานหลายปีนี้เอง ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญ ที่นำไปสู่การเกิดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ ชนิดสความัสเซลล์ได้ครับ วิธีป้องกันพยาธิใบไม้ในเลือดคือ หลีกเลี่ยงการสัมผัสแหล่งน้ำที่ไม่น่าไว้วางใจ ไม่ควรลงไปเล่นน้ำ ย่ำน้ำ หรือซักล้างในแหล่งน้ำนิ่งตามธรรมชาติ ที่อาจมีการปนเปื้อนครับ ใช้น้ำที่สะอาดและปลอดภัย ใช้น้ำที่ผ่านการบำบัดแล้ว เช่นน้ำประปา หรือน้ำที่ต้มสุกแล้วสำหรับการอุปโภคบริโภค รวมทั้งการล้างผัก ผลไม้และภาชนะครับ ส่งเสริมระบบสุขภิบาลที่ดี การไม่ปัสสาวะหรืออุจจาระลงในแหล่งน้ำเป็นการช่วยป้องกันการแพร่กระจายของโรคสู่ชุมชนครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของสามมะเร็งร้าย ที่เกิดจากภัยเงียบใกล้ตัวเรา อย่างปรสิตในอาหารและสิ่งแวดล้อมครับ จะเห็นได้ว่าหัวใจสำคัญของการเกิดโรคไม่ได้อยู่ที่ตัวปรสิตโดยตรง แต่อยู่ที่การอักเสบเรื้อรังที่มันสร้างขึ้นครับ ผมขอสรุปหัวใจสำคัญของการป้องกันที่เราทุกคนทำได้ด้วยง่ายดายอีกครั้งนะครับ นั่นคือหลักการ กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ และใช้แหล่งน้ำสะอาดครับ กินร้อนคือปรุงอาหารทุกชนิดให้สุกทั่วถึงด้วยความร้อนเสมอ ช้อนกลาง เพื่อป้องกันการแลกเปลี่ยนเชื้อโรคและปรสิตในกรณีพยาธิตัวตืด ล้างมือให้สะอาดก่อนทานอาหารและหลังเข้าห้องน้ำเสมอ และใช้แหล่งน้ำสะอาดครับสำหรับการอุปโภคบริโภคทุกอย่าง ผมขอย้ำในตอนท้ายนี้อีกครั้งนะครับว่า ข้อมูลที่ผมนำมาแบ่งปันในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ในการป้องกันตัวเองเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำทางการแพทย์ หากท่านผู้ฟังท่านใดสงสัยว่าตัวเองอาจมีความเสี่ยง หรือมีอาการผิดปกติใด ๆ เช่น ท้องอืดเรื้อรัง ตัวเหลืองตาเหลือง หรือมีปัญหาเรื่องการขับถ่าย ควรไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยที่ถูกต้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังไม้ไกลฝั่งในวันนี้ครับ ผมหวังว่าเรื่องราวของเราในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และเป็นเครื่องเตือนใจให้เราหันมาใส่ใจพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเรามากขึ้นนะครับ ขอให้จำไว้เสมอว่าความอร่อยเพียงชั่วครู่อาจไม่คุ้มค่ากับความเสียใจไปตลอดชีวิต การปรุงอาหารให้สุกและสะอาด คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดที่เราสามารถมอบให้กับตัวเองและครอบครัวได้ครับ ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาในวันนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ และแบ่งปันสาระดีๆ นี้ไปให้กับคนที่ท่านรักและห่วงใยด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับผมดิเรก และเรื่องราวดีๆ ในการดูแลตัวเองในวัยไม้ไกลฝั่งได้ใหม่ในตอนหน้าครับ และขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ หากมีปัญหาสุขภาพใด ๆ ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเสมอครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ